ก่อนอื่นเรามาดูท่าประกอบกันก่อนนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะมามา,าหัไอ้นีเกชิงส่งให้นีร้ั้กับามรงเธอม่แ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 ม่ยม่แม่ยม่นี่แม่แม่แม่ลม่่แม่แม่ม,ามา่แม่ ไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวท่อนต่อไปเรามาทำท่าประกอบพร้อมเพลงแล้วก็ร้องไปด้วยกันค่ะ